กั้งจ้ะ เอามาละใส่ไปเลยจ้ะ ยำหมึกสายอดโอดเลยจ้า ก็เลยมีความเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็เผ็ดตบท้าย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เจ๊เดือนทะเลเดือดนะคะซึ่งเป็นแฟรนไชส์ซึ่งมาเปิดที่ลำปาง แล้วเราอยู่กับพี่อ้อมพี่อ้อมสวัสดีค่ะ วันนี้แอมแปร์จะชิมนะคะ แล้วเขาบอกเลยว่าจะชิมสดๆนะคะ ตรงนี้เลย เธอฉันเป็นช่องแรกนะคะ ที่ได้หยิบสดแบบนี้กินสดแบบนี้นะคะ ที่เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดเลย กั้งก็คือกั้งเนาะแต่ให้เหมือนกุ้งก็ไม่ใช่เนาะ ได้อภิสิทธิ์ช่องเดียว อันนี้ขนาดยังไม่ยำนะคะก็นุ่มแน่น ชิมสดๆจากถาดเลยมึง ปูดี ปูดีมากค่ะพี่ แล้วสามตัวนี้ต้องซื้อต้องตำต้องยำนะจ๊ะ แน่นอนค่ะ เจ๊เดือนทะเลเดือดเขาต้องมีกั้งนะคะ ก่อนดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะจ๊ะ มาจ้าทุกคนนะคะ เมนูในนี้ก็จะมีความเป็นมะม่วงข้าวโพดแล้วก็มีกั้งนะคะ อันนี้คือยำกั้งค่ะ คือน้ำยำดีมาก เหมือนใส่ปลาร้าแต่ไม่มีปลาร้าเนื้อกั้ง มันหวานทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะ กั้งจ้ะ ยำกุ้งน้ำปลานะคะ กุ้งหวานเลิศเลิศเลิศมันคือเลิศที่สุด เอามาละใส่ไปเลยจ้ะ มันเข้ากันมากค่ะ ต้องกินคู่ ยำหมึกสายค่ะทุกคนค่ะดูความเป็นหมึกนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ยำหมึกสายอดโอดเลยจ้า หมึกกรอบมากค่ะ รสชาติเหมือนกันหมด3จานก็เลยมีความเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็เผ็ดตบท้าย แล้วที่ทุกอย่างที่เขียนว่าราคา 59 บาทนี่คือ 59 บาททั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ 59 บาททุกรายการไม่ว่าจะเป็นยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลากั้งดองยำหมึกสาย แล้วก็อีกหลาย ๆ เมนูค่ะ
นี่คือเจ้าแรกนะคะทุกคนนี่คือเจ้าแรกกับพี่อ้อมนะคะ มาแวะเวียนกันได้ค่ะพี่อ้อมคะมาในช่องทางไหนได้บ้างคะ
ช่องทาง Facebook ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรทางเพจติดต่อได้หมดเลยค่ะ
ต้องมาชิมต้องมาตำนะคะ คลิปนี้จากลากันไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ